สวัสดีครับ ขอเสนอ Weekly Gold Video ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบหก ผม don schellenberg พูดนะครับ การเคลื่อนไหวของราคาทองในอาทิตย์นี้ก็น่าสนใจเหมือนกับเกือบทุกอาทิตย์เหมือนกันนะครับ ราคาที่ London Fix ไว้ก็เป็นราคา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก แล้วก็ ห้าสิบ เซนต์ ส่วน Chicago Mercantile Exchange ของสหรัฐ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ แปดสิบ เซนต์ ดูกราฟนะครับ กราฟในนี้นะครับ ดูเหมือนว่าแทบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่ามันเคลื่อนไหวไปข้างๆ อันนี้ไม่จริงนะครับ มีการมีอะไรสำคัญสำคัญอย่างมากมายนะครับ อย่างเช่น trading range ของอาทิตย์นี้สูงมากๆนะครับ ห้าสิบเอ็ด เหรียญแปดสิบ เซนต์ไม่น้อยนะครับ พอที่จะหากำไรในนี้ได้ High ก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็ สามสิบ เซนต์ Low หนึ่งพันสองร้อย กับ สอง เหรียญห้าสิบ เซนต์ ราคาปิดอาทิตย์นี้เปรียบเทียบกับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ อยู่ในทางลบ สี่ เหรียญแปดสิบ เซนต์เอาละครับดู indicator Sto นะครับ ซึ่งมันหักลงมาจาก overbought มา สอง อาทิตย์กว่ามาแล้วนะครับ อาทิตย์นี้ก็ยังหักต่ำกว่าที่เคยนะฮะใน สองสาม อาทิตย์ข้างบนนี้นะฮะเช่นเดียวกับ เอ็ม เอ ซี ดี ไม่ได้อ้าอย่างมากนะครับสองเส้น แต่ว่าอ้าเริ่มจะอ้าบ้าง ส่วน volume นะครับ ดูครับดูวันพุธแปลกนะครับก็คืออันนี้ที่เป็นลักษณะ doji หรือว่า shooting star บางคนจะเรียกนะครับอันนี้นะครับถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีครับ พวก bull bear สู้กันมากๆนะครับ เพื่อจะแย่ง control ของทิศทางต่อไป ในที่สุดไม่มีใครชนะเกือบจะเสมอนะครับ แล้วก็อีกสองวันไปข้างๆ เอาละครับ เริ่มดูว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้พูดอะไรบ้าง อันนี้ copy สองตอนอันนึงมาจาก Outlook Column อีกอันนึงมาจาก Premium Edition นะครับ อย่าลืมนะครับ เรามี Premium Edition Premier Premium Edition นะครับ ซึ่งมีเพิ่มอีกหลายหน้าของการวิเคราะห์ แล้วก็บทเรียนต่างๆด้วยนะครับ พร้อมกับส่วนมากจะมีกราฟเพิ่มเติมด้วยนะครับ เอาละครับที่ได้พูดนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วถ้าตราบใด ราคาไม่ต่ำกว่าจุดสาม สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เป็นแนวรับ เราก็คาดว่า จะต้องมีการทดสอบราคาข้างบนนะครับข้างบนก็คือระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นแนวต้านลำดับแรกของเราเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้ด้วย ถ้าหากว่ามีการ มีราคาปิดสูงกว่านี้นะครับเกือบจะแน่นอนที่สุดนะครับราคามันก็จะขึ้นไปอีกด้วยนะครับอันนั้นเป็นอย่างหนึ่ง จาก Premium Edition ก็เพิ่มเติมนะครับได้บอกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว การเคลื่อนไหวของราคาไม่ได้เป็นลักษณะ bull เลยนะครับเป็น correction แล้วก็รูปแบบของราคาในกราฟ weekly นะเราจะแปลความหมายว่าเป็นลักษณะ bear แล้วก็ต้องมี การเคลื่อนไหวของ bear ในขั้นต่อไปด้วยนะครับนั่นแหละที่ได้พูดเหมือนกับว่าขัดแย้งกันสองอย่างอันนี้ก็เป็น support อันนี้ทำว่าลักษณะเป็น bear แล้วความจริงคืออะไรครับ ถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าสองข้อนี้สองตอนนี้อาจจะดูเหมือนว่าขัดแย้งกันในที่สุดทั้งสองอย่างเป็นความจริงนะครับ คือ ทันทีทันใดในวันจันทร์นะตลาดมันก็ ทิ่มลงไป แล้วก็มีโลของสัปดาห์นี้ หนึ่งพันสองร้อยสองจุดห้าสิบ ภายในวันจันทร์นะครับภายในวันจันทร์นั้นเป็นโลของสัปดาห์ แต่ไม่ได้มีอะไรต่อเนื่องเพราะว่าตลาดยังไม่พร้อมที่จะออกจาก trading range ที่ตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ได้ปฏิเสธราคาตามมานั้นแล้วก็ราคาเด้งขึ้นมา ถ้าพูดถึงวันอังคารวันพุธ ตลาดก็เข็นขึ้นนะครับ แล้วก็มี high ในวันพุธนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่จุดสามสิบ เซนต์ก็อยู่ใน เขตที่บอกว่า มันน่าจะไปได้เพราะงั้นทั้งสองอย่างนะครับแต่ว่ามันอยู่ตรงนั้นไม่ได้มีราคาปิด สูงกว่านี้ไม่ได้อีกด้วยนะครับแล้วก็ถูกไล่ลงไป จากนั้นนะฮะ แล้วก็ bear ก็แย่งเอา control มาชั่วคราวโอเคนะครับ ใน volume ที่เราดูเมื่อกี้นะครับเราเห็นว่า volume ก็สูงสุดในวัน ที่มี มันมันมัน มันมีการแย่งกันนะครับแต่วันวันนั้นนะครับ ก็คือวันที่มีลักษณะของโดจิเกิดขึ้น แล้วก็เกือบจะเสมอนะครับเอาละครับอันนั้นที่ได้พูดในนี้เนี่ยมันเหมือนกันเหมือนกับสองฝ่ายจับมือกันพอใจในราคาแต่รับรองว่าความพอใจนั้นชั่วคราวเท่านั้นนะครับในที่สุดต้องมีการต่อสู้กันและก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะเอาได้ Outlook นะครับ การที่ราคาขึ้นจาก โลของเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่อาทิตย์นี้นะครับ ทำให้ มีรูปแบบของราคา สามคลื่นเล็กๆ ซึ่งเราเรียกว่า เอ บี ซี รูปแบบ เอ บี ซี นะครับ เป็น correction แล้วก็การเคลื่อนไหวจาก รูปแบบนี้นะครับ นะฮะมันทำให้เราเข้าใจว่า ตลาดต้องลงไปอีก แล้วก็คงจะไปทดสอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เก้าสิบเอ็ด ห้าสิบ เซน ของโลของอาทิตย์ที่แล้วอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากว่า ราคาสามารถที่จะทะลุมีราคาปิดต่ำกว่านั้น เกือบจะแน่นอนที่สุดก็ยังจะลงไปเรื่อยๆ ไปถึงเป้าต่างๆที่เราเขียนไว้ใน technical นะครับ ถึงแม้ว่าตอนข้างบนที่ได้เพิ่งพูดนะครับ คงจะเป็นข้อคิดที่น่าจะเป็นไปได้ในอาทิตย์นี้ แน่นอนที่สุดเราไม่ได้เป็นฝ่าย control ตลาด อาจจะมีการพยายามที่จะเอาราคาขึ้นอีกครั้งหนึ่งสำคัญที่สุด เราที่เป็นนักเทรดนักลงทุนเตรียมตัวไว้นะครับเพื่อทุกสถานการณ์ เอาละครับอยากให้จำไว้ว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ราคา ยุติลง ในการขึ้นนะครับที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสามจุดเก้าสิบ เกือบสามอาทิตย์มาแล้วนะครับหนึ่ง ตลาดมัน overbought ตอนนั้น ตามที่ indicator หลายหลายหลายแบบได้แสดงให้เราเข้าใจนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็มีสัดส่วนของ Fibonacci มากกว่าหนึ่งอันอยู่ในเขตเดียวกัน ที่เราโน้ตไว้ก็จุดเจ็ดแปดหกแต่ก็มีอย่างอื่นอีกด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ได้ที่ได้เสนอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เป็นไปได้ไม่ใช่บอกอย่างชัดเจนเด็ดขาดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แต่เป็นไปได้ว่าการที่ มีราคาเริ่มขึ้นมาในศกนี้ตั้งแต่ January มกราคมที่วันที่ สิบห้า นะครับ ปีนี้ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นคลื่น C นะของรูปแบบที่เริ่ม ในกลางปี สองพันสิบสาม เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นในความเห็นของผมนะครับ สามอย่างนี้ร่วมกันที่จะทำให้ราคาที่ขึ้นนั้น เหมือนกับว่าหยุดกระทันหันในราคาที่ว่าข้างบนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อเท็จจริงพวกนี้พร้อมกับการเคลื่อนไหวในรูป ในรูปราคา ในปัจจุบันนี้นะครับทำให้เราคาดหมายว่าตลาดจะเริ่มลงภายในอาทิตย์นี้นะครับ ลงไปแค่ไหนคอยดูก่อนนะครับ แต่ถึงแม้ว่าเรามี bias หรือมีการลำเอียงว่าราคาน่าจะไปในทิศทางไหนนะครับ เราต้องพร้อมที่จะปรับความคิดของเรา ถ้าการเคลื่อนไหวของราคาไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหมายไว้นะครับ สุดท้ายขอเสนอ technical อีกครั้งนะครับ แล้วก็หวังว่าท่านจะดูกราฟของท่านเอง แล้วก็หาพวกแนวรับแนวต้านของท่านมาเปรียบเทียบกับที่เราระบุไว้ในนี้นะครับ และมันจะช่วยท่านในการดูตลาดก่อนที่จะเอาเงินแท้ๆของท่านไปลงทุนด้วยนะครับ ขอให้โชคดีได้กำไรด้วยนะครับ สวัสดีครับ